เพราะใจรักแผ่นดินถิ่นโคตรเขา รักลำเนา พงพนา แหล่งอาศัย รักชี
นี่เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย
อ้าวแล้ววันนี้วันอะไรล่ะ
ก็ 12 สิงหาวันแม่แห่งชาติไง
ถูกต้องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะทรงมีพระราชกรณียกิจต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาศาสนาสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์
ค่ะและอย่างผ้าไทยเนี่ยนะคะ พระองค์ท่านทรงเป็นผู้สนับสนุนนะคะ และจัดตั้งมูลนิธินะคะ และทรงเผยแพร่ผ้าไทยให้ชาวต่างชาติได้รู้จักอีกด้วยค่ะ
รักไอแดดละมูล
จะเห็นว่าพระองค์ท่านทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยเป็นอย่างมากนะคะวันนี้พี่ก็เลยพาพิต้าเนี่ยมาร่วมกันดูแลรักษาต้นไม้ตามพระราชดำรัสของพระองค์ท่านที่ว่าให้ประชาชนเห็นความสำคัญของป่าไม้ค่ะ
ใช่แล้วตาก็รู้มาด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ มีโครงการเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ตามรอยพระราชดำรัสของพระองค์ท่านค่ะ
ใช่ค่ะอย่างที่สวนผึ้งนะคะก็จะเป็นโครงการสวนป่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็จะมีพันไม้แปลกๆให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วก็ยังเป็นที่พักพิงให้กับสัตว์ป่านานาชนิดเช่นนกยูงเพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็รักษาให้ความสมดุลของธรรมชาติเนี่ยยังคงอยู่สืบไปค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปปลูกป่ากันที่ไหน
ไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวนะต้าเราจะมารักษาต้นไม้กันด้วย
อ๋อโอเคงั้นเราไปเลยดีกว่า
ตรงนี้เองตรงนี้
ไป
ให้บ้านเมืองไทย
โอ้ยเพราะจังเลยสวัสดีค่ะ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 เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนะคะนี่ก็คือน้องแจ้งซึ่งเป็นหัวหน้าสมาชิกของวงดนตรีกลิ่นดินนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นวงดนตรีที่สร้างบทเพลงขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนชาวไทยทุกคนได้หันมารักธรรมชาติใช่ไหมคะอ้าววันนี้เดี๋ยวน้องแจ้งจะพาเราไปทำอะไรนะ
ครับ วันนี้จะพาไปทำแผลต้นไม้
ค่ะ
ทำแผลต้นไม้คืออะไรคะ
คือต้นไม้ที่เป็นแผลจาก การโดนไฟไหม้แล้วก็การโดนคนตัด
ตัดต้นไม้
ครับ
ทำให้ต้นไม้มีแผลขึ้นมา
ครับผม
เราจะเป็นคุณหมอกันค่ะวันนี้เราจะไปรักษาแผลต้นไม้ไปจากตรงนี้ไกลไหมคะ
ก็ 3-4 กิโลฮะ
โอเคงั้นเราเดินกันเลยเอาวันนี้ออกกำลังกาย 3-4 กิโลโอเคป่ะ
ครับ
ใจรักแผ่นดินถิ่นโคตรเขา รักลำเนา
นอกจากวันนี้เราจะมากับน้องแจ้งนะคะ แล้วก็สมาชิกมูลนิธิกระต่ายในดวงจันทร์นะคะ เรายังมีพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนจากเขากระโจมนะคะ ที่จะมาช่วยเราในวันนี้ในการรักษาแผลต้นไม้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆตำรวจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าแผล
การใช่เราจะดูได้ยังไงว่าต้นไม้ต้นไหนที่เป็นแผลอะคะ
ใช่ ค่ะ
สังเกตไม่ยากถ้าเกิดเราเดินเข้าป่ามาเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นแผลครับ เป็นแผลจากไฟไหม้ไม่ว่าจะเป็นแผลจากการ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมดำๆแล้วอย่างเงี้ยคะ
ครับผม อย่างนี้เป็นแผลที่เกิดขึ้นจากไฟไหม้แล้วก็ หลังจากไฟไหม้ปุ๊บก็ปลวกก็เริ่มทำการกิน
อื
แล้วก็
มอ๋อ
พวกเชื้อราแล้วก็ปลวกเนี้ยมันก็จะอยู่ด้วยกันมันก็จะ
ส่วนใหญ่หลักๆก็คือจะเป็นไฟไหม้ปลวกเชื้อรา
ครับ
มีอะไรอีกไหมคะ
ครับผม แล้วก็คน
จาก คน
เนี่ยฮะ
คนทำไงคะพวกขวานมาตัดไม้
อย่าง ใช่ครับอย่างมีบาดแผลอยู่ข้างฝั่งนี้ฮะ
อืม
นี้
ครับผมตรงนั้น
แล้วอย่างสมมติพวกคนที่เข้ามาแบบทำลายต้นไม้อย่างเงี้ยพวกพี่ๆมีวิธีการจัดการเขาไงคะ
อ๋อสำหรับพี่ๆบางครั้ง
ค่ะ
ผู้ที่เข้ามาลักลอบตัดไม้ก็ส่วนมากจะเป็นพวกชาวบ้านที่ยากจนทำมาหากิน
อือฮึ
สำหรับการหักหน่อไม้เราก็ต้องแจ้งเตือนก็บอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้มีชาวบ้านมีน้องๆมาช่วยดูแล
แล้วอุปกรณ์ในการรักษาแผลต้นไม้นี่ต้องใช้อะไรบ้างคะ
ครับก็อันแรกเลยไอ้ตัวนี้ครับ อย่างแปรงเนี่ย
อะไรเอ่ย
แปรงขัดเหล็กทั่วไปนี่แหละครับขัดพวกสนิมแต่ทีนี้เราจะมาใช้ขัดต้นไม้เพื่อที่จะไล่เชื้อราแล้วก็
ค่ะ
ไอ้รังปลวกที่มันเป็นดินออกไปครับ
อ
เห็นเป็นฝุ่นออกมาเลยอะ
ครับผม
ืม ค่ะ
อย่างลองดู
อันนี้ก็คือแปรงนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันที่สอง
ก็ อันที่สองพอเราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ปูนแดงเนี่ยที่เขากินหมากกันเนี่ย
ไหนมา
ค่ะ
แล้วก็ใส่เข้าไปในเนี้ย ผสมน้ำ นิดนึง
ทำไมเขาต้องใช้ปูนแดงอะคะ
ปูนแดงนี่มันสามารถกันพวกเชื้อราได้ด้วยครับ
กันปลวกได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับกันปลวกได้ครับแล้วเราก็
อุ้ยอย่างนี้ไปทาบ้านดีไหมเนี่ย
เออ <laughs> กลับบ้านทาปูนแดง
ไอ้นี่ผมนี่ก็เหมือน
สมมติว่าแปรงเสร็จตามด้วยปูนแดงแล้วอะไรต่อคะ
น้อย
ปูนแดงเสร็จก็เสร็จเลยครับ
อ๋อ ก็แค่นั้น
อ่ะแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาแยกย้ายกัน แล้วก็ช่วยกันรักษาแผล
ครับ
รักษา
ต้นไม้เนาะเผื่อวันนี้จะทำได้ทั้งป่าเลย
ครับ <laughs>
<laughs> เป็นไปได้ไหม
โอ้โห
<laughs> เนาะแยกย้ายกันเลยดีกว่าค่ะน้องๆ โอเคค่ะ
ครับ
เพราะใจรักแผ่นดินถิ่นโคตรเขา รักลำเนา พงพนา แหล่งอาศัย รักชีวิต เสรีที่เป็นไทย รักกิ่งไม้ ไว้เอ็นและเนลม รักท้องทุ่ง ป่าเขา ลำเนากว้าง
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะท่านไหนไปเดินป่าแล้วก็เห็นเนี่ยมีรอยปูนแดงทาอยู่บนต้นไม้นะคะก็ต้องสำนึกไว้ค่ะว่าอย่าตัดต้นไม้อย่าทำลายต้นไม้นะคะเพราะว่าเนี่ยก็คือการรักษาต้นไม้ค่ะ
โห ต้องบอกเลยว่าอยู่บนนี้เนี่ยอากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะบรรยากาศก็ดีมากๆเลยถึงแม้ว่าจะเป็นจุดชมวิวจุดเล็กๆของเขากระโจมนะคะแต่ว่าวิวสวยมากนี่ขนาดเรายังไม่ขึ้นไปบนสุดเลยนะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ไปเห็นวิธีการรักษาแผลต้นไม้มาแล้วซึ่งง่ายมากเลยนะคะ
ใช่ ใครไปเที่ยวไหนเนี่ยแล้วไปเจอต้นไม้ที่เป็นแผลเพราะฉะนั้นเรารู้วิธีการแล้วรักษาเลยค่ะรักษาแผลต้นไม้เลยและที่สำคัญเนี่ยอย่าไปทำให้ต้นไม้เป็นแผลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รักต้นไม้รักป่าไม้อย่าลืมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของไทยด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ซื้อของไทยใช้ของไทยนะคะ เงินตราจะได้ไม่รั่วไหลออกนอกประเทศนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคนไทยของเราจะได้มีรายได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะอย่างเสื้อที่เราใส่กันวันนี้ก็เป็นผ้าไหมแท้ๆเลยนะคะแล้วนี่ค่ะก็เป็นผ้าพันคอที่ทำจากผ้าไหมเหมือนกันแต่ว่าเรามีการออกแบบให้เก๋ไก๋ด้วยการเอามาพันหมวก
ใช่ ใช่ จะเอามาพันหมวกจะเอามาโพกผมทำเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเชย
เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเราสองคนต้องกลับบ้านเนี่ยถามต้าหน่อยซิว่าเดี๋ยวจะทำอะไรให้คุณแม่บ้าง
โอ้โห ต้าเหรอ เดี๋ยวต้าจะกลับไปแล้วก็ไปกอดนะคะ แล้วก็จะเอาเทียนที่ทำในวันนี้เนี่ยเอาไปให้ด้วยพี่ยาจะทำอะไรบ้าง
โอเค พี่เหรอเมื่อเช้าโทรไปหาคุณแม่แล้วนะเพราะคุณแม่อยู่ที่อเมริกาแต่ว่าที่สำคัญและที่แน่นอนที่สุดวันนี้เราต้องกลับไปทำหน้าที่แม่ที่ดีค่ะ
อ่าฮะ ใช่เราก็จะต้องสอนลูกให้ดีเหมือนที่พิญญาบอกว่าจะให้ลูกเป็นผู้หญิงที่ดีในสังคมนั่นเอง
อ้าวแน่นอนสิเราเป็นผู้หญิงที่ดีหรือเปล่า
อ่า แน่นอนค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการดาวทาวลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องแจ้งวงดนตรีกลิ่นดินแล้วก็
และพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนจากเขากระโจมที่พาเรามาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ด้วยค่ะ
พบกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทางททบ.5 นะคะ เวลา 8:55 น.ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วง